Welcome back to Muay Hardcore, ladies and gentlemen. You having a good time this evening? Glad to hear it, glad to hear it. We've had two great fights. We are back with fight number three, another female bout at sixty-three kilograms. Let's meet both of our fighters. The first here is from the blue corner, representing the U S A. Please put your hands together for Bree Knitter.
มาชมกันคู่ที่ สาม ต่อนะครับ ยังคงเป็นมวยหญิงครับ ขยับพิกัดมาที่ หกสิบสาม กิโลกรัม สวยสังหารจากสหรัฐอเมริกาครับบรีคนิเตอร์ วัย สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรจากค่ายภูเก็ตสิงห์มวยไทย รายนี้แชมป์เพียบเลยครับสำหรับสาวจากสหรัฐอเมริกา พบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And her opponent fighting out of the red corner from Thailand, Fasi Tong Sit Saung.
อ่ะมาแล้วครับนี่ก็ยอดหญิงมวยไทยอีกคนหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ฟ้าสีทองศิษย์ซ้ออึ่งครับ ยี่สิบสี่ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับทีมงานสอสมหมายส่งเข้าประกวด พบแมทซิดีน
Both of these ladies here weighed in at sixty-three kilograms and standing here in the blue corner ready to fight. This fighter is thirty-three years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a professional fight record of thirty-five fights, twenty-seven wins, representing San Francisco, U S A. Give it up for Bree Knitter! และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว สี่สิบสี่ ไฟต์ชนะ สามสิบ และเสมอหนึ่งขอเสียงปรบมือให้ฟ้าสีทอง สิทธิ์ซาอึง from Thailand และกรรมการของคู่นี้คุณสุภัตราเข้มทองคำ
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา ไม่ทำผิดกติกา โชคดี
มาแล้วครับ คู่นี้ครับคู่ที่สองนะครับของมวยหญิงครับ หกสิบสาม กิโลกรัมครับ ฟ้าสีทองศิษย์ซ้ออึ่งกับบรีนิเตอร์จากสหรัฐอเมริกา เอาละครับมาดูกันเลยครับยกแรกครับ สาวจากซานฟรานซิสโกครับทางด้านของบรีนิเตอร์ โอ้โหสูงจริงๆครับ แล้วรูปร่างนี่โอ้โหเต็มไปด้วยมัดกล้ามครับ
อ่ะเขาบอกให้ดูที่อาวุธมวยไทยนะครับ สูงต่ำดำขาวนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้โหแต่ว่า ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปแล้วครับฟ้าสีทอง อย่าตั้งลำนานนะครับชาวต่างชาติขึ้นมาในจ้วงทันทีครับ ไม่แล้วดูพับกางเกงขึ้นครับ เดินห้าวเป็นมวยผู้ชายนะครับโอ้ยแทงซ้าย
ฟ้าสีทองนี่ก็เป็นแหมมวยบู๊สไตล์ดุดันอยู่แล้วนะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรง วันนี้ถือว่าเจอคู่ต่อสู้ที่ถูกคู่แล้วครับ โอ้โหดูแกกาดมวยครับบรีนิเตอร์
ประเภทสาวห้าวนะครับเอาครับไม่ว่ากันครับแล้วแต่สไตล์ของใครครับ เทรนเนอร์สอนแบบไหนวางเกมยังไง แต่ที่แน่ๆความเป็นมวยไทยเลือดไทยนั้นอยู่ในตัวเต็มตัวแน่นอนครับ อ่าครับเครื่องต้องร้อนนะครับฟ้าสีทอง ใจเย็นๆนี่ไม่ได้ครับต้องวอร์มเป้าเตะเหงื่อมาให้ซึมเลยครับ ขึ้นสังเวียนเป้งมานี่ก็ใส่กันแล้วใส่กันแล้วอ้าวแล้วครับ
แหมมาเป็นไม้คู่นะครับอาวุธของบรีนิเตอร์ ในขณะที่ฟ้าสีทองนี่ก็มวยเข่าแล้วครับ เข้าไปจิ้มหมัดขวาโอ้โหแทงเข่าซ้ายสวยครับ
พี่เลี้ยงไม่ใช่ใครครับยอดแสนชัยนะครับ โอ้ยเจอศอกแล้วอ้าวครับฟ้าสีทอง ยอดยุทธยอดมวยหญิงอีกคนหนึ่งครับ แม่ วันนี้ต้องขย่งแล้วครับเจ้าตัวแค่ร้อยเจ็ดสิบครับคู่ต่อสู้ร้อยเจ็ดสิบแปด
โอ้โหเจอหมัดเด้งไปเด้งมา
โอ้โหมาเป็นชุดครับมาเป็นชุดครับ ยู เอส เอ รายนี้
โอ้เห็นแล้วเสียวไส้จริงๆครับ การออกอาวุธของคู่นี้
ยังนิ่งอยู่ครับฟ้าสีทอง โอ้โห
โอ้โห
มาสามคืนหนึ่งก็ยังดีครับอ้าวดันล้มลงไป
แม่เรียกว่ามาแบบกระหน่ำแหลกเลยนะครับทางด้านของบรีนิเตอร์ ยิ่งต่อยิ่งมันเลยครับ
<laughs> ชกไปยิ้มไปครับ อ่าครับดักเสียบซ้ายสวยครับเมื่อสักครู่ อ่าครับ ไม่สนครับบริสเตอร์ เคาะแล้วเกาะแล้ว แทงกดลงมากดลงมาครับมาใช้พลังเยอะ
ชิงตีได้ก่อนนะครับทางด้านของฟ้าสีทอง โอ้โหดูแกเดินเข้าไปบวกครับบรีนิเตอร์ แข้งขวายาวๆครับดันไปครับฟ้าสีทองโอ้โห
โอ้โห เข่าลอยเข่าโยนครับ แม่ก็เด้งตีหน้าบ้านอ่ะน้องพีทขวางไว้กรรมการเกือบโดนลูกหลงครับ โอ้ยใช้พลังเยอะครับกรรมการก็ใช้พลังเหมือนกันครับ วางซ้ายสวยคืนขวามา โอ้โหแกคึกเป็นม้าเทศเลยครับนักมวยจากสหรัฐอเมริกา โอ้โห เอาครับน่าติดตามอีกคู่หนึ่งครับพักหายใจให้คอแป๊บเดียวครับ
กลับมาชมกันต่อครับกับมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ ดุสมชื่อจริงๆครับวันนี้นี่เป็นคู่ที่สามแล้วนะครับ โอ้โหยกแรกนี่ใส่กันเมามันจริงๆครับลายนี้ก็คึกนะครับทางด้านของบรีนิเตอร์ครับต่อยไปแล้วก็ยิ้มไปครับมีความสุข เอาละครับไปชมภาพช้ากันเลยครับ
อืมเหมือนกับร้อนวิชานะครับ แล้วยืนตั้งการ์ดมาเหมือนสุภาพบุรุษเลยครับดูมัดกล้ามเนื้อครับโอ้โหเตะขวาต่อยขวา นี่ครับฟ้าสีทองก็สวนเหมือนกันครับ ประเภทดีเซลนะครับ เครื่องจะติดก็แม่ต้องโดนเผาหัวนิดนึงครับฟ้าสีทองแล้วแทงซ้ายลูกนี้ โอ้โห มาเป็นลูกซ้อมนะครับ พิเซอร์จับเกี่ยว ดันล้มลงไปครับ ไม่สนใจครับ เรียนมายังไงฝึกมายังไงชาวต่างชาตินี่กล้าออกนะครับดูครับ เตะขาหน้าเตะขาหลังครับ นี่ครับสวยครับลูกเก่งของฟ้าสีทอง
รับตัวเต็มๆนะครับโอ้โหเข้าไปจะปักศอกครับแต่ว่าเจอเข่าสวนของนีบริเตอร์ครับ ลูกนี้ดันเข้าโอ้โห เข่าลอยนะครับแต่ว่ายังเข้าไม่เต็ม ยกสองครับน่าจะมันกว่ายกแรกแล้วครับเพราะว่าเครื่องติดกันแล้วครับ หกสิบสามกิโลกรัมเลยครับคู่นี้
<laughs> นักมวยก็จะพับกองกางเกงพี่เลี้ยงก็ดึงขึ้นถูกต้องครับแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพครับ อ่ะเดินต่อไปครับสนุกอีกคู่หนึ่งครับ นี่การสร้างสรรค์ของทีมงานมวยหญิงครับสาวสิงห์สอสุพิษก็มาเชียร์ฟ้าสีทองอยู่ข้างเวทีด้วยครับ ช่วงพักยกให้น้ำมาให้กำลังใจเพื่อนแล้ว โอ้โหแกมันในอารมณ์จริงๆครับ
แม่ต้องฝ่าดง
คานิสเตอร์
ต้องฝ่าดงหมัดดงแข้งเข้าไปเลยครับทางด้านของฟ้าสีทอง
ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับฟ้าสีทอง ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับถ้าไม่ปรับสไตล์นะครับ โอ้โหดูวิ่งเข้าไปเจอเข่าอีกครับ อ่าครับต้องกินยาขยันให้เยอะกว่านี้ครับฟ้าสีทองอ่านแล้วครับตัวเองนั้นครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ จะไปรอท้ายๆนี่ไม่ได้ครับโอ้โหเบ้าตานี่บวมเป่งแล้วนะครับ
ก็เจอหมัดเข้าไปเยอะเลยครับหมัดยาวๆของบรีนิเตอร์ครับ จิ้มลำตัวสวยครับ ต้องต่อยให้ออกอาการเข้ามาแล้วต้องรีบออกอาวุธครับ
โอ้ห้าวจริงๆครับรีนิเซอร์ โอ้
แม่จังหวะดูเหมือนว่าเครื่องเริ่มจะติดเลยครับฟ้าสีทองเข้าไปโอ้โหจิ้มหมัดขวาครับ
โอ้โหอ้าวสวยครับลูกนี้ลักต่อยครับเป๋ไปเหมือนกันครับ เอาครับ แม่แกมาเป็นสไตล์มวยชายแล้วครับทางด้านของบีริสเตอร์ ชกไปปิ้นกางเกงไปครับเอาถลกไป ว่ากันครับไม่ว่ากันบนเวทีบนเวทีเอา โอ้ฟ้าสีทองเครื่องเรื่องติดแล้วก้าวเตะไม่ไม่เตะครับจังหวะยังผิดทีบหน้า
โอ้โหจิ้มลำตัวมาแล้วครับต้องต่อยสไตล์อย่างนี้นะครับฟ้าสีทอง
เอาครับต้องเจ็บก่อนครับพอเครื่องร้อนเบ้าตาเริ่มค้ำๆเริ่มออกอรรถรสเหมือนกันครับฟ้าสีทองสิทธิ์ซ้ออึ่ง ขย่งครับแม่จะขวาคอจะโน้มคอลงมาครับ ใช้พลังเยอะเหลือเกิน โอ้โห คริสเตอร์นี่แกคึกจริงๆครับคุณมารุตดูครับต่อยไปขยมตัวเองขยโยกตัวเองครับกระตุ้นตัวเองไปครับ
เราดูครับหมุนรอบตัวเลยครับอาวุธมาจากหลากหลายมุมเลยครับบรีนิเตอร์ โอ้โหจิ้มลำตัวครับ
อ่าครับนี่ครับถูกต้องครับต้องตัดเป้าอย่าโอ้โดนแข้งครับ จับเจาะขา
โอ้ฟ้าสีทองก็ลุยแหลกจริงๆครับดูครับวงในมาตีได้ไหม หักลงมาแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ กรรมการสุภัตราแยกออกมา
โอ้โหแก แม่กระตุ้นตัวเองให้ดีเหลือเกินครับนักมวยจากอเมริกาคนนี้ โอ้โหน่ากลัวครับอนาคต สามสิบสามแล้วดูร่างกายครับ แม่เนื้อตัวนี่มีซิกแพคด้วยนะครับผู้หญิงมีมีซิกแพคครับเขาว่ากันอย่างนั้น
ต้องลุยต้องต่อเนื่องครับ
โอ้ยหนึ่งสองครับโดนอีกแล้ว
ฟ้าสีทองต้องต่อเนื่องนะครับ โอ้โหเด้งออกไปก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วครับบรีนิเตอร์เจอแข้งซ้าย้
โอ ยเตะขวาแต่ละดอกครับ อ่าครับนอกกำในแล้วครับ ต้องระวังครับต้องระวัง โอ้โหมันเหลือเกินครับแต่ละคู่ช่องแปดอ้าวพักหายใจให้คอครับ
โอ้โหมันจริงๆครับมวยแต่ละคู่ของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ คัดสรรมาฝากแฟนๆโดยเฉพาะเลยครับ โอ้เบ้าตานี่ เปลี่ยนสีไปแล้วครับทางด้านของฟ้าสีทองครับเจอกำปั้นของบริตนิเตอร์เข้าไป
นี่วัยสามสิบสามแล้วครับมาคึกอย่างม้าเทศครับ ชกไปยิ้มไปมีความสุขครับกับวิชาชีพ ได้เจอกับต้นตำรับแบบนี้ดูครับทักษะการต่อยหมัดวางแข้งครับแม่ นี่ไม่ติดการ์ดโดนกำปั้นนี่ โหนกแก้มแน่นอนครับดอกนี้ครับดูครับปักเข้าไปครับ มาเป็นชุดๆจริงๆครับอาวุธ
เกี่ยวไว้แล้วก็คืนนะครับทางด้านฟ้าสีทองโอ้โหแล้วดูแกพลิกคว่ำซะอย่างนั้นครับ
โอ้โหดูครับ อ่ะอย่าแต่งองค์ทรงเครื่องนานครับสังเวียนนี้ ลูกนี้จิ้มขวาสวยครับแต่ว่าก็โดนขวาสวนมาเหมือนกัน โอ้โหเตะขวาต่อยขวาครับ โอ้โหดูครับ โดนไปทีนี่ฟ้าสีทองสะเทือนทั้งร่างเลยครับ นี่ครับมุมนี้สวยครับลูกถีบดิสเบรก จิ้มหมัดวางแข้งซ้ายคืนมาครับดูครับ ฟ้าสีทองเตะไปนี่แม่ คานิสเตอร์นี่ไม่สะเทือนครับ เอาครับ
น้ำลายเหนียวคอทั้งคู่ครับวันนี้ทั้งฟ้าสีทองและกับบรีนิเตอร์ครับ
มาอีกแล้วครับ คิดอะไรไม่ออกบอกเบคแฮมครับทำได้ทุกอย่างจริงๆครับคนนี้ นี่บรรยากาศยังคึกคักครับสาวจาก ยู เอส เอ โอ้โหน่ากลัวมากครับ ใครอยากดูสาวมีซิกแพคต้องดูทางด้าน ยู เอส เอ ครับ สามสิบสามแล้วดูกล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆอ่ะไปบนเวทีครับอะไรก็เป็นไปได้ครับ ให้ดูที่อาวุธให้ดูที่อาวุธให้ดูที่อาวุธครับรายการนี้ ไม่มีเกมการพนัน โอ้โหยังกับผู้ชายเลยครับ
แหมเปิดหัวที่เดินชนกันเลยครับดูครับแลกหมัดแลกเข่าแลกแข้งกันไปแข้งซ้ายแข้งขวาโอ้โหมาเป็นชุดครับซ้ายมาขวาคืน
อ้าวครับลูกนี้สวยครับฟ้าสีทอง แต่ว่าจะพอหรือไม่พอครับ
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหากันเลยครับ รัดไตเอวตีไม่ได้ครับโอ้กรรมการแยกออกมาก่อน มีเท่าไหร่ต้องบิดให้หมดเลยครับยกนี้ยกที่สามครับ
มา ลูกล็อกลูกเหลี่ยมลูกบัตรเททิ้งนี่เป็นแค่ตัวช่วยนะครับ อ่าครับยกนี้
<laughs> หันหลังให้เลยครับจะดึงศอกกลับนี่ดึงไม่ทัน เข้ามาวงในโอ้พยายามจะตีครับแม่แต่ว่าเจอเข่าของดีพิเตอร์เข้าไปอีก โอ้แกเด้งตีได้มันจริงๆครับ
อ่าครับสาวสิงห์ สั่งให้ลุยให้เร่งแล้วครับฟ้าสีทอง โอ้ยอ่าครับยกนี้เริ่มดีขึ้นครับฟ้าสีทองแต่อย่าหยุดนะครับ
ดันเข้าไปโอ้โห
แม่คิตเตอร์เนี่ยโอ้โหดูครับมาอีกแล้วเด้งทุกเม็ดสู้ทุกดอกโต้ทุกทีครับ
โอ้ลูกขยันนี่ถือว่ามีกันทั้งคู่ครับทั้งปรีนิเตอร์เลยก็ฟ้าสีทอง อยู่ที่แรงปลายแล้วครับใครจะดีกว่ากัน รัดในรัดในตีได้ไหม
โอ้ยตีหลังไปทีนึงครับ แม่ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับสังเวียนนี้เปิดกว้างอยู่แล้วครับอ้าวโดนอีกแล้วฟ้าสีทองก็โดน
โอ้โห
พิสเตอร์ก็โดนครับโดนหมัดอีกแล้ว เด้งทู่โอ้โหไม่มีใครยอมใครครับ
แม่พยายามใช้ร่างกายปะทะเลยนะครับทางด้านฟ้าสีทองครับ เดินชนเดินเบียด
โอ้โหน่าจะเป็นคู่มันอีกคู่นึงครับมวยหญิงคู่นี้ โอ้ยแพ้ชนะเจอกันอีกสักรอบครับ มีคนคาใจแน่เลยครับแบบนี้ครับ ดูครับยกสุดท้ายโค้งสุดท้ายไม่มีใครยอมใครครับ ต่างคนต่างเร่งไม่มีใครอยากแพ้ครับบนสังเวียนเลือดแต่ว่าหมดครับฟ้าสีทองโอ้ยหมดครับหมดครับช็อตไปแล้วครับ ไฟช็อตไปแล้วครับฟ้าสีทอง
แม่อย่างว่าครับเร่งเยอะเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหบวกหมัดครับ
โอ
โอ้ตอนนี้โดนอยู่ฝ่ายเดียวค้รับ
ย พิสเตอร์นี่เหมือนจะคึกครับดูครับเหมือนจะเห็นเหมือนจะรู้ครับดูพลังขึ้นของพิสเตอร์โอ้ยจะเป็นลมครับฟ้าสีทองต้องนับครับถูกต้องครับโอ้โห หมดครับหมดครับเร่งเยอะเกินไป ไหวหรือเปล่าครับกับเวลาที่เหลือ โอ้โหดูอาการเบ้าตาขวาครับ ยังกัดฟันสู้ครับ แม่จะเช็คบินได้ไหมครับกับเวลาที่เหลือครับประคองได้หรือเปล่าครับฟ้าสีทองโอ้โดนเตะหน้าครับ
โอ้โห น่าจะลุย น่าจะลุยถึงน็อกเลยครับลูกนี้ครับนี่บิเตอร์โอ้โหใส่แหลกจริงๆครับฟ้าสีทองเอาเลยครับแม่กัดฟันสวนหมัดออกมา โดนไม่โดนครับแม่ต้องกอดคอไว้เลยครับ จำชื่อนี้ไว้เลยนะครับนีบริเตอร์ค้รับ
โอ กลายเป็นของดีไปเลยครับขึ้นห้างไปแล้วครับมวยหญิงช่องแปดครับ ขึ้นห้างไปแล้วครับฟ้าสีทองก็พยายามกัดฟันครับแต่ว่าโอ้โหดูครับโอ้ยหมดจริงๆครับ นี่ถ้าไม่ใช่ฟ้าสีทองทิ้งตัวไปแล้วครับ โอ้โห ทีมงานของ ภูเก็ตสิงห์มวยไทยขึ้นไปสวมกอดกับมิสเตอร์เลยครับ โอ้เหลือเชื่อครับผู้หญิงมีซิกแพคครับคนนี้แข็งแรงมากๆครับ ยกสองที่จะไปแหล่ไม่ไปแหล่ครับ โอ้ต้นยกฟ้าสีทองก็ เร่งหมดเลยครับยกสามพอกลางยกครับโอ้หมดจริงๆครับ เข้ามาสวมกอดน้องแล้วครับ
โอ้นับถือหัวใจทั้งคู่เลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับลูกนี้เปิดเกมมานะครับถีบยอดอกไปก่อนโอ้ถีบเป็นยับเลยครับ นีบริเตอร์ แล้วดูครับเดี๋ยวดูหมัดชุดนะครับ หมัดชุดของนีบริเตอร์
โอ้โหต้องยกให้เป็นคู่เดือดไปเลยครับคู่นี้ โอ้โหทำดีเลยครับฟ้าสีทองจะเบียดจะเบียดแล้วครับไปโดนหมัดครับโดนเข่าครับ มีอาการให้เห็นชะงักไป ช็อตหนึ่งอะช็อตนี้ครับโดนตบซ้ายครับ แล้วหลังจากนั้นหมดเลยครับเปลี้ยครับขามันอ่อนครับ หมดเลยนะครับช็อตนี้ครับโอ้โหโดนหนักๆครับนี่ครับ แม่กรรมการต้องขวางแล้วก็ถูกต้องครับสุภัตราครับเห็นอาการไม่ตอบไม่โต้ยืนนิ่งครับ
แม่ก็ถือว่าไม่ยอมทิ้งตัวนะครับฟ้าสีทองนะครับลูกนี้โอ้โหเหมือนจะวูบนะครับ กรรมการสุภัตราเห็นก็ต้องยืนนับเลยครับ
โอ้โหดูครับ แม่หมดทุกถังหมดทุกก๊อกเลยครับ ยืนให้โดนนับแปดครับ แล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหสุดเดือดครับ ดูครับดูสีหน้าแววตาครับ โอ้โห ชื่นชมครับทั้งคู่อ่ะพบแมทธิวดีนครับ
And please put your hands together for both of these fighters here. What a fight. Fight number three here has ended, and we have our winner. All three of our judges scored at twenty-nine to twenty-seven for our winner from the blue corner, U S A, Bree Knitter. ยินดีด้วยครับผู้ชนะจากประเทศสหรัฐอเมริกา ขอบคุณฟ้าสีทองด้วยนะครับ โอ้โห สนุกจริงๆ มวยหญิงไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะฮะ ช่วงหลังนี้ สุดจริงๆครับ ไม่นับก็น็อกหรือ